อ้าว มีใครจะ ส่งการบ้านอะไรบ้าง
ก็เคลียร์ตัวเองอยู่นะแค่ แปดโมงแปดโมงนะคะแล้วก็ยังมีความคิดแวบๆอยู่ก็จะ พิจารณาไปเรื่อยๆก่อนไปเดินนู้นก็ได้สภาวะที่ดี
ก็ได้จะถูกลงมา
พอไปเดินแล้ว
ก็ได้ข้อสรุปในตัวเองหลายข้อนะคะ
เออตอนนี้ ให้สังเกตว่าข้อสรุปที่เราได้มาเนี่ย มันออกมาจากความคิด
รู้จักใจ
หรือออกมาจากใจ ซึ่งปกติ ยิ่งคนยิ่งเก่งเท่าไหร่จะออกมาจากความคิด แล้วออกจากความคิดปั๊บเหมือนกับใครคิดล่ะเรา
เราคิด
เมื่อเรายังอยู่เนี่ยเราไปยืนเป็น อะไรเขาเรียกว่าเป็นประธานอยู่อะ นั้นเราก็จะไปเอาประโยชน์
อืม
จากกระบวนการทั้งหมด
อืม
นะกระบวนการทั้งหมดเหล่านั้น ก็เลยไม่บริสุทธิ์เพราะธรรมชาติเนี่ยมันต่างกันอย่างนี้เนี่ยลมพัดไปพัดมาเสียงน้ำไหลไปไหลมา มีใครเป็นเจ้าของไหม
ไม่มี
เห็นไหมไม่มีใครเป็นเจ้าของ แต่ท่านให้ความรื่นรมตลอด น้ำก็ไหลมาก็ให้ความรื่นรมใครมาพบเห็นก็รื่นรมใครมาพบเห็น
อืม
แต่ตัวน้ำเองไม่ได้ดีใจเสียใจกับอะไร เพราะ ไม่มีความเป็นเจ้าของ อากาศเหมือนกันดูแล้วโอ้ยอากาศวันนี้อากาศสบายสบาย
อืม
เย็นสะอาด อากาศเขาก็เป็นอย่างนั้น เขาไม่มีใครเป็นเจ้าของอากาศแต่ผู้ที่มาสัมผัสอากาศ ก็ได้รับความรื่นรม นี่มาดูเรามั่ง เราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะยืนเป็นเจ้าของเนี่ยเราได้ทำอันนี้นะ เราทำอันนี้สำเร็จนะ
อืม
เราสอนเธอให้มีความรู้ธรรมนะ
ใช่
เห็นไหมเราสอนเราเลยมีบุญคุณกับเธอ
มีบุญคุณกับ
ธรรมชาติเขาไม่ได้เคยทวงบุญคุณกับใคร การที่เราเห็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติแบบเนี้ย เนี่ยโดยปราศจากความเป็นเจ้าของเนี่ยเขาเรียกว่าดวงตาเห็นธรรม เนี่ยดวงตาเห็นธรรมคือเห็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติเขาไม่ได้ทวงบุญคุณ เขาไม่ได้ทวงความเป็นเจ้าของ แต่เราที่ทำอะไรนิดหน่อยเราก็เป็นเจ้าของหมดแล้ว พระพุทธเจ้าตั้งใจจะสอนพวกเรา ให้ทำยังไงที่เราทำกระบวนการต่างๆให้เราทำเหมือนกับธรรมชาติทำ
อืม
โดยที่ไม่มีความเป็นเจ้าของออกไปด้วย ท่านก็หาวิธีการต่างๆใช้เวลาสี่อสงไขยแสนมหากัป ตายเกิดเกิดตายตายเกิดเกิดตายเนี่ยเพื่อแก้ปมปัญหาเนี่ย จนกระทั่งท่านแก้ได้ว่าอ๋อให้เริ่มจาก ทาน เมื่อใจเป็นทานแล้วมันก็ไม่ไปเบียดเบียนใคร ศีลเลยบริสุทธิ์ เมื่อไม่เบียดเบียนใครให้เดือดร้อน คือไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน ศีลก็บริสุทธิ์ สมาธิเลยเกิด พอทุกข์ไม่มี เอาแค่นี้ก่อนยังไม่ได้เข้าเงื่อนเลยว่า เราทำอะไรกับธรรมชาติเอาแค่ตัวเอง ให้อยู่ในทานศีลสมาธิก่อนเมื่อตัวเองอยู่ในทานศีลสมาธิ ก็อยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ เมื่ออยู่อย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันก็ไม่ละโมบ ไปฟ้าสิ่งต่างๆมาครอบครอง จนเกินแก่เหตุ ถามว่าเราต้องกินต้องใช้แม่น้ำก็คือเราก็กิน กินเสร็จแล้วเราก็ถ่ายออกมันก็เป็นวงจรแค่นั้นน่ะ นะเราไม่ได้กักตุน แต่ถ้าเรามีความละโมบโลภมาก โอ้ยน้ำอันนี้อร่อยเอาถังห้าสิบลิตรมาเก็บไว้บ้าน เห็นไหมก็ต่างคนต่างตุนคนละห้าสิบลิตรน้ำก็จะไม่พอใช้ในวันนั้นเพราะวันหนึ่งเรากินน้ำอย่างมากก็สี่ลิตร สามลิตรเต็มที่ ก็แค่นั้นก็พอแล้วแต่เรากลัวไม่พอ เราก็เลยไปตุนมากกว่านั้น ซึ่ง ไอ้ตรงเนี้ยก็คือความเป็นเราที่เป็นประธานอยู่นี่แหละ มันชอบตุนอะไร เกินความจำเป็น สังเกตง่ายๆก็ได้อย่างผู้หญิงเนี่ยเราดูเสื้อผ้าเราอะก็ที่เรามีอยู่
เยอะ
ถามว่า สามเดือนใส่หมดไหมที่แขวนอยู่ในตู้
ไม่
แล้วยังตา ฮือจะซื้อใหม่อีก
หัวเราะเสียใจ
ยิ่งตัวละยี่สิบบาทนี่เป็นกระสอบยก
แล้วเจ้าเล็กไปไหนวะเนี่ย
นี่ไง
อ๋อโอ้ยหายตัวได้เว้ย
อยู่ใกล้
เปล่าคุณตุ๋ยพูดถึงเสื้อผ้าปั๊บหันกลับมาดูเจ้าเล็ก
เพราะแกเอามาทีละกระสอบ
ทุกทุกคนอ่ะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
แกแต่แกก็เอามาเผื่อคนอื่นเหมือนกันนะคะหลวงพ่อยี่สิบ
จริง
ก็นี่ละ
บาท
ก็เราฝึกไม่พอเราใจมันถึงละโมบ เราต้องฝึก
แกว่ามันถูก
ให้ใจเป็นทานเป็นปิติหัวใจเต้นลมออกอยู่ตลอด จนกระทั่งความละโมบตรงนี้เอ้ยเวลาจะซื้ออะไรก็เฮ้ยเต็มตู้เลย อย่างเงี้ยก็เลิกซื้อแต่บอกเขาอยากได้ของใหม่ก็ของเก่าเอาไปแจกซะก่อนดิ ไม่ใช่เอามาไว้ทำไมหรอกแจกเป็นทานไปก่อน แจกห้าชุดก็ซื้อใหม่ได้ห้าชุด
แก ก็ไปแจก
วาง เขาเรียกว่าวาง concept ให้กับ การปฏิบัติของเรา เราก็จะได้ไม่มีอะไรรกเต็มบ้าน ไม่งั้นนะบ้านสามหลังไม่พอนะ เนี่ยต้องทำอย่างนี้แหละ แล้วเราก็จะได้ทานด้วย เนี่ย จนกระทั่งใจเนี่ยมันออกหยุดละโมบ ต้องให้แกหยุดละโมบซะก่อน เอาก็เอาแค่พอมีพอใช้ ซื้อจำเป็นซื้อ ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็เริ่มมองเห็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ แต่ตอนเนี้ย ไอ้การละโมบแบบเนี้ย ทำให้ชีวิตสังคมของมนุษย์ แม้กระทั่งเพื่อนที่จบมาจากห้องเดียวกันนะ ตอนสมัครหางานเนี่ยมันจะทะเลาะกัน
<laughs>
มันจะไล่ตีกันมันจะ
แย่ง
ฟาดฟันกันขนาดว่าตอนเรียนเป็นเพื่อนรักไอ้ตอนนี้เนี่ยความละโมบ มันต่างคนต่างละโมบมันจะฟัดกัน แต่ถ้าถ้อยทีถ้อยอาศัย เฮ้ยเราได้อันนี้แล้วพอแล้ว เธอเอานู้นไปอะไรเงี้ยถ้อยทีถ้อยอาศัย มันก็คบหากันได้ยาว มันก็จะเห็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ เราก็ใฝ่ฟ้าเอาตามที่ พอที่เราจะ มีชีวิตดำรงชีวิตอยู่ได้ โดย ความเหมาะสมเนี่ยแต่ถามว่าถ้าเราไม่ใจไม่เป็นทานไม่เป็นปิติ ไม่ได้รับความสุขจากปิติ มา บำรุง อยู่ในใจเราแล้ว
โด
ไอเดียนี้จะไม่เกิด
ใช่
มันก็จะฟ้ามับฟ้ามับไปเรื่อยๆเมื่อฟ้ามับฟ้ามับไปไปเรื่อยๆมันก็ยาก
ใช่แล้ว
ที่จะเราเรียนจะเรียนรู้ ธรรมชาติเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะ เด็กรุ่นใหม่ตอนนี้ แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ตอนนี้ล่ะ ที่สังคมมันยุ่งเหยิงก็เพราะแต่ละคนเนี่ย จะฟาดฟันกันเอาให้มากที่สุดที่จะมากได้ ตอนที่รวมรวมกันไปเพื่อแย่งชิงระหว่าง Gen X กับ Gen Z ก็ระดับหนึ่งแต่หลังจากที่เหลือแต่ Gen ตัวเองแล้ว มันจะฆ่ากัน ความเมตตาไม่มีเลย มันจะฆ่ากันเพื่อให้ครอบครองให้มากที่สุด และโลกจะขึ้นตรงเนี้ยที่จะเข้าสู่กาลียุค เพราะแต่ละคนเนี่ยจะ ระแวงกันไปหมด นะไม่เหมือนเราเนี่ยยังหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเช้ามาเออก็กินกัน ยังมีรอยยิ้ม แต่ถ้าถึงเจนนั้นแล้วไม่มีรอยยิ้ม มีแต่เผลอเผลอเป็นโดน แม้แต่ตอนนี้เราไปดูในสังคมที่ประเทศที่ที่ว่าเจริญแล้วดิ เผลอเมื่อไหร่ก็โดน กระเป๋ามั่งอะไรมั่ง เนี่ยเผลอเป็นโดนหมดแล้ว ไม่ว่าประเทศไหนฝรั่งเศส เอาประเทศที่เยี่ยมเยี่ยมเลยอังกฤษ โดนทั้งนั้นแหละ ว่าเจริญแล้ว ของเรามันก็เริ่มลามเข้ามาแล้ว แต่ ในสภาพว่าที่ เรายังพอ ทำใจได้ ใช่ไหมเอ้ามูมาไม่หน่อยเอาเอาเถอะ อย่างเงี้ยเรายังทำใจได้ แต่ ถ้า ค่อยๆมันจะค่อยๆก้าวร้าวมากขึ้น เพราะ ฐานที่สำคัญคือ การอบรมบ่มนิสัย ให้มีใจเป็นทาน เพราะตัวนี้เนี่ยถ้าไม่บ่มนิสัย มันไม่เกิด แล้วขนาดบ่มขนาดไหนอะ บ่มขนาดทุกจังหวะ ตอนนี้เราจับลมหายใจได้ ก็ทุกจังหวะลมหายใจเข้าหรือออกก็ได้ ให้ใจเป็นทานตลอด ให้แผ่เมตตาตลอด แต่พอจิตมันลงไปลึกๆนะอย่างเมื่อคืนแก้ให้ละสองสามคน นะ ว่า มันเป็นยังไงไม่รู้จะได้ รู้สึกแต่ลมหายใจออกสั้นมั่งยาวมั่ง เราก็เลยบอกว่า ก็ตอนลมตอนปิติอะ มองเข้าไปข้างในร่างกายเราลึกๆซิปิติ ลึกๆเข้าไป เอาลองทำซิ ตอนที่เรารู้สึกปิติอย่างในการทำทาน มองเข้าไปในใน ใจเราลึกๆจนกระทั่งสัมผัสหัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บสัมผัสไหม สัมผัสไหม
สัมผัสตลอดเวลา
เออพอสัมผัสปุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วก็ไปดูลมหายใจออก แล้วต่อไปพอลมใจออกเสร็จแล้ว เราไม่ปล่อยลม
ค่ะกลับมาใหม่
เราก็ไปดูทาน
ค่ะ
ปิติอะ
ค่ะ
ให้มันลึกๆจนกระทั่งถึงหัวใจเต้นแล้วก็ลมออก
แล้วก็วน
เออก็มันก็จะวนได้ แล้ววนแบบเนี้ยใบหน้าเราจะผ่องใส เพราะมันใช้ ตัวปิติเป็นตัวเดิน จูมทำได้เปล่า อืม
เริ่มได้แล้วทีนี้
อืม เนี่ย ถ้าทำตรงนี้ไม่ได้ มันจะแสดงอาการ ของเราออกมา ว่าเครียด ว่า ฝางหูฝางตาไปหมด
อืม
พอไอ้ตัวนี้มันหายแต่ถ้าตัวนี้มันอยู่นะ มันจะฝางหูทั้งช่างหัวมันมันจะออกไปอย่างนั้นเลยยิ้มได้ด้วย เอ้ามัน สมมติมีต้นไม้ สวยๆที่เรารักษาไว้เอ้าไก่มันไปจิก ช่างหัวมัน อย่างเงี้ยมันจะช่างหัวมันแต่ถ้าใจไม่เป็นแบบนี้มันไก่ไปจิกต้นไม้ที่รักดอกดอกกุหลาบสวยๆแล้วแทบจะฟางหัวมันเลย เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ นะให้ทานมัน work หรือว่ามันทำงานในใจเรา เมื่อทานมันทานมันทำงานในใจเรา ความอิ่มเอิบเบิกบานก็จะเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าพยายามสอน ทานศีลสมาธิไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษร แต่เป็นความรู้สึกทั้งหมด ศาสนาพุทธปฏิบัติด้วยความรู้สึกทั้งหมด นะแล้วเราก็หมั่นทำเจริญแบบที่สอนเมื่อกี้เนี่ย ปิติลึกๆรู้สึกหัวใจเต้นลงบอก พยายามทำให้ได้ตลอดวัน หรือว่าถ้ามันจะเครียดก็ผ่อนมั่ง แต่ตอนหลังมันจะสบาย ทำให้ได้ตลอดวันเลย แล้วเสร็จแล้ว ปิติเนี่ยลึกๆหัวใจเต้นลมออก แล้วเราทำงานอย่างอื่นด้วย ค่อยๆเอางานอย่างอื่นมาเสริม มันก็ทำได้ ทีนี้เราก็จะงงอ้าว เราจะทำอย่างอื่นแล้วมัวแต่ไปทำปิติหัวใจเต้นลมออกงานอย่างอื่นจะเสียไหม
เสีย
มนาว่าเสียไหม
นะคะ
เอ้
เหลือ
มันอยู่ที่ความชำนาญของตรง มรรคตรงนี้ ปิติหัวใจเต้นลมออกถ้าเราชำนาญงานอื่นไม่เสีย แต่ถ้าเราไม่ชำนาญยังต้องจ้องที่กระทำอยู่ งานอื่นเสีย ทำไม่ได้ เป็นแบบนี้นั้นต้องทำให้ชำนาญก่อน อ้าวไอตัวอธิบายตรงนี้ ทุกคน คงว่ายน้ำเป็นกันหมดแล้วใครว่ายน้ำไม่เป็นมั้ง ไม่มีนะ เวลาโดดลงน้ำตูมเนี่ยต้องสั่งไหม
ไม่สั่ง
ให้แขนขยับให้ขาขยับให้ขาตีน้ำแขนตีน้ำ เห็นไหม ไม่ต้อง เห็นไหม แล้วต้องสั่งให้มันลอยตัวไหมมันลอยเองแหละ เห็นไหมเนี่ย แล้วแล้วเสร็จแล้วเราก็ ว่ายไปข้างหน้า ใช้แขนว่ายไปข้างหน้าแต่เราไม่ได้สั่งขาซะหน่อยให้ตีน้ำ เห็นยังมันทำงานมันได้หมดแหละ เนี่ย เราก็จะฝึก ในตัวมรรคหรือตัวปิติหัวใจเต้นลมออกตรงนี้ ให้อยู่กับเราเหมือนการกระทุ้งน้ำ นะเหมือนการกระทุ้งน้ำ แล้วส่วนแขนเราจะทำอะไรก็ทำไป มันก็จะเป็นความรู้สึกแปลกๆว่าทำอะไร ไม่ ไม่ไม่ทุ่มเท
ไม่พูดอ่า
เออไม่โฟกัสไม่ทุ่มเท นั่นแหละแต่ความจริงของโลกเนี่ยก็ทำแค่ไม่โฟกัสนั่นแหละสบายสุดแล้ว ถ้าทำแบบกัดฟันเอาให้ได้เอาให้ได้ แล้วผลก็ออกมาไม่รู้มันได้หรือเปล่า ถ้ามันได้ ดีใจสุดๆถ้ามันเฟล เสียใจสุดๆเห็นไหมตกลง ดีใจสุดๆพระพุทธเจ้าบอกก็ไม่ใช่ถูก เสียใจสุดๆมันก็ไม่ถูก เพราะสิ่งต่างๆที่เราใฝ่ฟ้าหานะ มันเป็นของแข็งของเหลวแก๊สและพลังงาน ที่วิทยาศาสตร์เรียกว่า mass and energy สสารและพลังงาน ซึ่งมันรักษาภาพลักษณ์ตัวตนมันไม่ได้ ข้าวสุเอาข้าวสวยหุงจากหม้อมาหอม มันหอมได้นานไหม เออ เราก็บอกอยากให้หอมนานๆหอมไปถึงเย็นเดี๋ยวเก็บไว้เย็น ไปถึงเย็นบูด <laughs> เห็นไหมมันรักษาไม่ได้ แต่เราว่าตอนนั้นเราไม่คิดมันจะบูด มันจะตุนไว้เยอะๆสิบถ้วย <laughs> แต่ถ้าใจเป็นทาน ปิติเอ้ยแบ่งกันแบ่งกัน ให้ทุกคนมีความสุขเราเอาตัวทานเก็บไว้ ไม่ได้เอาข้าวเก็บ เอาตัวปิติเก็บ เห็นไหมให้ทุกอย่างเราอยากเก็บเนี่ยให้เก็บไปที่ปิติ นะเก็บไปที่ปิติ อ้าวแอนมีอะไรไหม เนี่ยก็ให้เห็นความแตกต่าง ทำอะไรแบบมีมรรค คือปิติหัวใจเต้นลมออกกับไม่มีมรรค ไม่มีมรรคมันจะจับจ้วงฉวยเอาให้ได้ แล้วมันจะเกิด ดีใจกับเสียใจ แต่ถ้ามีมรรคมันจะเป็นสบายสบาย แล้วสบายสบายตลอดเวลาเลย แต่นั่นมีสุดตรงซ้ายขวา สบายสบายมีตรงกลาง ตรงนี้แหละที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าทางสายกลาง เนี่ยการปฏิบัติธรรมปฏิบัติแบบนี้แหละ นะ อ้าวมีใครจะซักอะไร
นั่นปฏิบัติได้ตลอดเวลานะคะไม่ต้องไม่ต้องว่า มันมันอยู่กับ
ไม่ต้องเมื่อไหร่
เออไม่ต้องเมื่อไหร่
เออเมื่อไหร่ก็ได้ ปฏิบัติตลอดเวลา
เพราะจิตมันก็เป็นอิสระจิตมันไม่
และขณะจิตเรามีมรรคแบบเนี้ย ทำให้ชำนาญ มีมรรคอยู่ตลอด เวลาคนเขาพูดอะไรคนเขาทำอะไร เรารู้ใจเขาหมดเลย
<laughs>
มึงคิดอะไรอยู่
รู้แต่ว่า
มึงจะเอาอะไร
ควรพูดไม่ควรพูดก็รู้หมด
เออ แต่เราต้องสำรวมตัวเราเอง
ค่ะ
เออ
ส่วนใหญ่มันก็จะจะไม่ค่อยดูตัวเองเลย
ก็มันไม่ดูตัวเองมันเลยไม่
มันเลยไม่เห็น
มันไม่ดูเข้ามาในปิติไง มันเลยไม่ได้ดูตัวเอง มันก็เลยไอ้ตัวเองเนี่ยมันอ่านเขาออกแล้วว่าเขาต้องการอะไรเขาพูดอะไร
ก็ ก็มองเขาอย่างธรรมชาติของทุกคน
เออ
ว่าในวัดเนี่ยมันก็หลากหลายคนหลากหลายอารมณ์หลากหลายคำพูดก็จะมองก็จะเฉยๆ เป็นธรรมชาติของเรา
ก็ไอ้ไอ้ตัวเฉยๆนั่นมันยังไม่พอ reading ยังไม่ออก reading มองเลยนี่คิดจะเอาอะไร คิดจะเอาเปรียบอะไรเพราะอัตตามันจะออกมาทั้งการกระทำของเขาอะไร ตาลุกพาว เออมันชอบใจอะไรสักอย่าง
บางทีในใจก็คิดแต่ก็เราไม่พูดนะคะ
เออต้องไม่พูด
แต่ว่าทีนี้มันก็เลยมันจะมันจะ
ไม่พูดแล้ว เรารู้แต่เราพูดไม่ได้เราก็สำรวมระวังของเรา
เก็บไว้อยู่แต่ว่าบางทีก็ จะแอบมีแอบนิดๆตำหนิกันในใจแต่ว่าก็ไม่ได้พูดอะไร แต่บางคนเขาก็จะพูดออกมามันก็เลยทำให้ เหตุการณ์แบบว่า
ไม่เราก็เออเขายังรู้อยู่แค่นี้
ไม่ค่อยโอเค ค่ะ
เราไม่ได้พูดแล้วก็แค่ว่าเออเขายังมาถึงตรงนี้ก็ได้รู้ สถานะธรรมะของเขา นะแล้วเราก็ เนี่ยอยู่เงี้ยไปเรื่อยๆแล้วมันก็ทำมันก็จะเจริญขึ้นเอง นะแต่ข้อสำคัญต้องมีมรรค ต้องมีทาน แต่ถ้าตราบตราบใดขาดมรรคขาดทาน มันจะถอยหลังปูดเลย มีอะไรอีก มีไหม
ทานที่เขาสะสมมาแล้วคนที่เขาเขาก็ไปง่ายคนที่ ที่หลวงพ่อว่าต้องใช้เวลานี่หมายถึงว่า
คือถ้าเขาสะสมมาแล้วนะ
มันก็จะเร็วขึ้น
ทานที่สะสมมามันจะมาลงที่ไหน บุคลิกของเขาในชาตินี้ ท่าทาง ใบหน้า ใบหน้าจะไม่ค่อยมีริ้วรอย ของความเครียด
เครียด
เออหรือว่าริ้วรอยของความ แบบไม่น่าไว้วางใจอ่ะมันจะหาย
อ๋อ
คือเราเห็นคนนี้หน้าตาไม่ไว้วางใจ
จะ อ๋อมันจะเห็นออกมา
นั่นแหละมันจะมีอยู่ลึกๆอยู่ในจิต หน้าตาเขาจะยิ้ม แต่ขณะเดียวกัน เนื่องจากว่าบางทีหน้าตาเขาดี เราก็อย่าเพิ่งวางใจก็ดูว่าทำ ทำเขาเดินต่อเปล่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าชาตินี้เขาเกิดมาเป็นอธรรม
อืม
<laughs> ก็จะกลายเป็นหน้าหยก
อืมเออแล้วได้อยู่
ก็ยังมีบุญเก่าดี
ได้อยู่ได้อยู่ อืม
ที่เกิดมาหน้าดี
ได้
ไม่ใช่โยมนะคะแต่หมายถึงว่าคนที่ว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ ผู้จัดการได้อยู่
รู้หน้าไม่รู้ใจ
คือ
รู้หน้าไหม
คือของเก่าของเก่าดีจะดูพฤติกรรมด้วยถ้าพฤติกรรมใจเป็นทานเขาสร้างต่อละ อย่างเงี้ยเราก็จะวางใจง่าย
<laughs>
แต่ถ้า หน้าดี แต่พฤติกรรม ยังเอารัดเอาเปรียบอยู่ตลอดอันนี้ กำลังทำตัวเองให้ต่ำลง
คือบางทีเขาเกิดมาเขาเป็นอย่างนั้นแต่มาชาตินี้ก็เลยไม่พบธรรมก็เลยทำให้เขา เขาเขาละโมบโลภมากก็มี
แล้ว ก็แต่เขาเกิดมา เขาพกพกบารมีมา แล้วก็ ยังมีอีกอันหนึ่ง ทำทาน แต่ไม่ลงที่ใจ ชาตินี้ทำอุตรุดละ ทานนี่ทำตลอดแต่ไม่ลงไปปิติ ก็จะเบ้อเบ้อไป เพราะปัญญามันไม่เดิน แต่ ความอยากทำมีตลอดนะก็จะทำไปเรื่อยแต่ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรทำไปมันไม่ลงไปหาใจ นะอันนี้คือกรรมเก่าก็มีอยู่ มันก็จะเป็นแบบนี้เมื่อไม่ลงปัญญา มันก็เบอเบอแต่เขาก็จะไม่ค่อยละยากลำบากหรอกเพราะทานเนี่ยมันก็ตอบแทน คนคนนั้นอยู่ แต่ตอบแทนแต่ก็จะเบอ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 
เอ้ยมีแต่เฮือนเป็นต้นหลายตั้งหลายต้นหรอก
มีหลายต้นอยู่
บ่เป็นต้นก็บ่ได้บ่
มีหลายต้นอยู่นั่งอยู่
ฮะเป็นเครือเป็นเท้าบุญ
มีหลายต้น
บ่เป็นต้นก็ได้
มีเป็นใบ
สวน
มีหลายต้นอยู่ค่ะหลวงพ่อ
<laughs>
อย่ายกเจ้าของออกในนั้นมีหมด
อ๋อ
ให้ลงสู่ใจให้ได้ ใครรู้ตัวก็ให้ลงสู่ใจ พอลงสู่ใจแล้วเอ้ยใจมันบานอยู่ตลอด
เขียนเอาหน่อยปีปี
เดี๋ยวมันก็จะ
บางทีต้นนั้นก็เป็นหนามค่ะหลวงพ่อ
รู้ อะไรนะ
บางทีต้นนั้นก็เป็นหนามด้วยค่ะ
เออ
คอยแทงคนอื่นตลอด
อันนั้นไม่สำคัญนะตัวเจ้าของ
ค่ะ
รู้จักเอาลงสู่ใจตัวเองซะก่อน
เออ
พอปัญญามันเกิดแล้วหนามก็หดเอง
สรุปแล้วมันก็คือแก้ที่ตัวเราใจเรา
เออเราทั้งหมด
แต่ทุกคนจะแก้ที่ตัวเราไม่ต้องไปถากคนอื่น
อืม
เนี่ยก็ก็เป็นอย่างนี้ถ้าทุกคนเป็นอย่างนี้หมด ความร่มรื่นของแผ่นดิน
เออว่าในธรรม
ของสังคม มันจะเกิดได้ทุกยุคทุกสมัย นี่ตอนนี้เนี่ยยุคสมัยของ คนแก่ยุคสมัยของครูบาอาจารย์ ยุคสมัยของพระพุทธองค์อยู่อย่างอยู่ร่มเย็นเป็นสุข มายุคสมัยของเราทำไมมันเดือดร้อน มันวุ่นวาย นี่แหละ ก็เพราะอย่างนี้แหละ ถ้าถามว่าเราอยู่สบายกว่าคนยุคก่อนไหม สบายกว่าเยอะเลย
วายเยอะเลย
สมัยก่อนเราจะไปไหนเดิน
อืม
สมัยนี้ไปไหนรถเปิดไปแล้ว
นอนตื่นสายไม่ได้ ไปตักน้ำเองไม่มีน้ำอย่างนี้เลย
เออ เออ
แต่มันก็ได้ความเพียรตรงนั้นมาแหละถึงได้มาสู่
เออ
ยุคนี้ได้
เออ
เด็กมันติดสุขมามันก็ไม่ได้
เออ เออ ก็บอกคนโบราณคนเด็กรุ่นใหม่ก็จะมองว่าคนโบราณก็ลำบาก
โบราณ
นะก็ยังไม่พัฒนา แต่
เชย
เรามองว่าพัฒนาแต่ที่จริงแล้วไอ้การพัฒนาต่างๆ ก็คือเป็นการย้ายธาตุสี่เท่านั้นแหละ
อืม
ย้ายน้ำตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
อืม
ย้ายน้ำจากที่มันไหลในลำธารเอาไปอยู่ในท้องนา หรือว่าย้ายน้ำในท้องนาไปอยู่ในฟาร์ม
อืม
ก็ย้ายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ
ใช่
เออก็ย้ายไปย้ายมาแต่ กฎของอนิจจังแก้ไม่ได้ นะ ต่อให้ เจนไหนก็แก้ไม่ได้ นะก็ตกลงเมื่อแก้ไม่ได้มันก็ไปเรื่อยอนิจจังก็ทำงานของมัน ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยก็กลับมาที่เดิม
อืม
<laughs> อันนี้ก็รู้มากรู้มาก ตอนนี้ไม่ไม่เชื่อไปค้นประวัติศาสตร์ตอนนี้เราเรียนรู้มากถึงอะตอมถึงอะไรถึงการ ไม่พัฒนาอะไรต่างๆแต่พอขุดไปถึงเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วที่ประเทศจีน พวกเซรามิก พวกโลหะต่างๆก็มีอ่ะ
อืม
เขาใช้ศาสตร์อะไรล่ะ
อืม
เขาอาจจะมองอีกมุมหนึ่งแล้วก็ศาสตร์นั้นมันก็ทำงานได้เหมือนกันแหละ
อืม
เรากำลังภูมิใจว่า เรามีศาสตร์ของยุคโลหะ
อืม
มีการรู้จักเอามาทำเป็นพลังงานเป็นอะไร
อืม
นะสมัยนู้นดึกดำบรรพ์มีแต่ อะไร เหมือนกับยุคหิมะอย่างเงี้ย
อืม
แต่ที่จริงเขาก็มีวิธีการ
ทำของเขา
อืมยุคนั้นเพื่อความอยู่รอด
เออ ธาตุสี่ให้มันหมุนเหมือนกัน
เอาจากดินมาทำ
ก็
เขาแค่เอาธาตุสี่ให้มันเปลี่ยนแปลงดินน้ำลมไฟอ่ะให้มันเปลี่ยนมุมมุมเพื่อ ระหว่างที่มันเปลี่ยนมุมเนี่ยมันก็จะทำงานได้ มันก็ทำงานก็ทำให้พวกสสารเนี่ยเปลี่ยนแปลงอะไรได้ นะก็ สองพัน กว่าปีที่นั้นก็ทำออกมาได้ ใช่ไหม แล้วทำไม่ได้ไปไหนก็เซรามิกสมัยนั้นก็มี
อืม
เออ
เขาก็ต้องอยู่ให้ได้สมัยนั้นเขาก็ต้องปรับยุคของนั้นเพื่อความ
อย่างเนี้ย เออ แต่ละแต่ซึ่งแต่วิธีการเขาไม่ได้ส่งต่อมาให้เราได้เรียนรู้เถอะเราเลยภูมิใจของเราเออ
อืม <laughs>
นะมันก็ต้องมี
หรือก็สร้างบ้านสร้างอะไรซิแต่ก่อนไม่
อืม
ต้องใช้ตะปู
เออ ใช้ความอุตสาหะ ตอนนี้เราบอกไม่ใช้ตะปูทำไม่คิดไม่ออกแล้ว <laughs> มันเหลืออันเดียวที่สมัยก่อนก็ต้องห้ามหันกัน เพื่อไม่ให้การถูกรังแก ก็คือต้องป้องกันตัวเอง
อืม
ซึ่งสมัยนี้ก็ต้องป้องกัน นะมันก็เหมือนกัน นะมันสมัยก่อนก็จะมีอาวุธไปป้องกัน
ค่ะ
เผ่าพันธุ์ สมัยนี้มันต้องป้องกันประเทศ แต่เสร็จแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นในประเทศเนี่ย ต่างคนต่างแย่งชิงความสุข แทนที่จะป้องกันไม่ได้ป้องกัน
อืม
เชิญคนนอกเข้ามา <laughs> เหมือนอย่างยกตัวอย่างง่ายๆพม่าตอนนี้ เละแน่นอน
อืม
เนี่ยไม่มีทานศีลสมาธิเนี่ย ของพม่านี่ว่าเรื่องศรัทธาต่อศาสนาก็สูงแต่เป็นศรัทธาแบบงมงาย บวงสรวงนะเหมือนอินเดีย นะศรัทธาแบบนั้นก็พาให้ล่มจมนี่ มันศรัทธาต้องเป็นปัญญาแบบเข้าใจแบบนี้ ซึ่งมีแค่หยิบมือเดียวเองตอนเนี้ย เนี่ยก็เป็นแค่นี้เอง ดีอย่างตอนนี้อังกฤษเอาไปแล้ว นะที่หลวงตาเคยพูดไว้พุทธศาสนาจะต้องไปพัฒนาที่ประเทศอังกฤษ
อืม
เนี่ยไปแล้วเมืองไทยก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆเพราะคนพุทธแบบไม่มีที่เรียกว่าศรัทธามันงมงาย มันได้ศรัทธาด้วย ตีแตกโจทย์อย่างนี้
อืม
ทำความเข้าใจ นะมันก็จะค่อยๆ เสื่อมไปเรื่อยเพราะตอนนี้เราพูดอย่างเงี้ยมันก็เดี๋ยวก็หนี มันไม่เท่ มันจะต้อง มีอิทธิปาฏิหาริย์ให้เราชอบอย่างนั้น นะไม่ชอบอย่างนั้นมันก็ไปสู่ความงมงายนะความจริงเราไม่ค่อยชอบเราชอบความงมงาย เอาวันนี้เอาแค่นี้นะ
สาธุเจ้าค่ะ
อ่าสาธุ